การร้องไห้ไม่ผิด มันคือการปลดปล่อย การร้องไห้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แม้บางคนเลือกที่จะเก็บซ่อนความรู้สึก แต่บางวันเราก็ร้องไห้ด้วยความตื้นตันดีใจ บางวันเราร้องไห้เพราะความท้อแท้เสียใจ บางวันเราร้องไห้ด้วยความอ่อนไหว บางวันเราก็ร้องไห้โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน แต่รู้ไหม ไม่ว่าจะเพราะอะไร มันไม่ผิดเลยนะ การร้องไห้ไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว มันคือการที่หัวใจของเรากำลังระบาย กำลังล้างความรู้สึกที่มันค้างอยู่ข้างในมานาน การร้องไห้ไม่ได้ทำให้เราดูแย่ หรือไร้ค่าอ่อนแอในสายตาใคร ตรงกันข้าม มันแสดงว่าเรากำลังกล้าพอที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง การร้องไห้คือสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของมนุษย์ที่ยังมีหัวใจ ถ้าคืนนี้น้ำตาไหล ไม่ว่าจะเพราะอะไร ก็แค่ปล่อยให้มันไหลไปนะ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องรีบหยุด เพราะบางครั้ง การปล่อยให้ตัวเองร้องไห้ ก็คือวิธีที่ดีที่สุดในการเยียวยาหัวใจ ขอบคุณเธอนะ ที่ยังอยู่ตรงนี้ แม้ในวันที่หัวใจอ่อนแรง และอย่าลืมนะ เธอไม่ได้อยู่คนเดียวเลย Sweet Thinks Daily จากไข่หวานถึงคุณ ที่นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับหัวใจที่อ่อนล้าของเธอนะ